ล่าสุดกลุ่มบุคคลที่ไม่ได้ลงทะเบียนแต่ได้รับเงิน 15,000 บาท จากมาตรการเราไม่ทิ้งกันเรียกได้ว่าใกล้จะสิ้นสุดกันแล้วกับโครงการ ซึ่งขณะนี้คลังกำลังเร่งช่วยเหลือกลุ่มที่ยังตกหล่น เตรียมจะเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนด พรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท ช่วยเหลืออีกประมาณ 9 ล้านคน โดยคาดว่าเป็นล็อตสุดท้ายที่รัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาแบ่งออกได้เป็น 4 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1.2 ล้านคน จากเดิม 2.4 ล้านคน 2. กลุ่มที่ลงทะเบียนรับเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ 1.7 ล้านคน ซึ่งคัดกรองจากความซ้ำซ้อน รับมาตรการแล้วเหลือ 302,160 คน คาดว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน 3. กลุ่มเปราะบาง เช่นคนพิการผู้สูงอายุ และเด็ก 6.9 ล้านคน จากกรอบเดิมที่ครม.อนุมัติไว้ 13 ล้านคน จะได้รับ 1,000 บาทระยะ 3 เดือน 4 กลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคม เนื่องจากจ่ายประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือน จำนวน 6.6 หมื่นคน กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ ไม่ได้ลงทะเบียนใหม่แต่ได้รับเงิน 15,000 บาท เราไม่ทิ้งกัน แต่ทั้งนี้ต้องไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการอื่น อย่างไรก็ตาม ต้องรอให้คณะกรรมการกลั่นกรองเคาะอีกทีว่า ตัวเลขเงินช่วยเหลือในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มอื่นๆ จะสรุปตามที่คณะกรรมการช่วยเหลือเสนอหรือไม่ แต่จำนวนเดือนที่จะช่วยเหลือยังกำหนดไว้ที่ 3 เดือนเหมือนเดิม โดยคาดว่า 4 กลุ่มที่ตกหล่นนี้จะเริ่มจ่ายเงินได้ ภายในเดือนมิถุนายนนี้จำนวน 2 เดือนพร้อมกัน และเดือนกรกฎาคมอีก 1 เดือน แต่หากครม.ไม่สามารถอนุมัติได้ทันภายในเดือนนี้ จะต้องเลื่อนการจ่ายเงินไปเดือนกรกฎาคม ซึ่งจะจ่ายเงินก้อนเดียวเลยจำนวน 3 เดือน ส่วนกลุ่มผู้ที่ร้องทุกข์จากมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่เข้ามาร้องเรียนหน้าที่กระทรวงการคลังและกรมประชาสัมพันธ์จำนวน 86,000 คนในจำนวนนี้คัดกรองข้อมูลแล้ว 100,000 ราย พบว่าเป็นผู้ที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียนหรือตกหล่น 6,472 คน ส่วนที่เหลือได้รับสิทธิ์ต่างๆไปแล้ว ล่าสุด 2 แพ็กเกจเที่ยวปันสุขรับเงิน 3,000 เที่ยวเดินหน้าได้โปรไหนเช็คกันเลย เป็นอีกหนึ่งในโครงการที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากหลังจากสถานการณ์โควิดที่แพร่ไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศต้องชะงักไปหลายเดือนล่าสุด กระทรวงการคลังและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เตรียมออกมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยได้ผุด 2 แพ็กเกจเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศได้แก่ 1 แพ็กเกจกำลังใจ แพ็กเกจเที่ยวฟรีเพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานด่านหน้าในการรับมือกับสถานการณ์โควิด-19 เช่น อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม. เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล รวมถึงเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.จำนวน 1,200,000 คน สนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน 3 วัน 2 คืนที่ผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศ 2. แพ็กเกจเที่ยวปันสุข บัตรกำนัลดิจิตอลท่องเที่ยวภายในประเทศต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประชาชนทั่วไป คุณสมบัติโดยคนที่จะลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้จะต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป จำนวนสิทธิ์ 4 ล้านคน เปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลสำหรับเป็นค่าห้องพักแล้ว เมื่อประชาชนนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอินห้องพัก ทางรัฐจะโอนเงินคืนให้ประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้จ่ายในโรงแรม เช่นห้องพัก ห้องอาหาร สปา และร้านขายสินค้าที่ระลึกที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งกระทรวงการคลังให้ททท.กลับไปทำการบ้านเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติม แจกเงินเที่ยว รวมถึงการใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่า และมีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมาตรการดังกล่าวจะมีผล 4 เดือนในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงตุลาคมปี 63 โดยภายในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมร่วมกับกระทรวงการคลังอีกครั้ง คาดว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ก่อนที่จะเร่งนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ และเสนอเข้าครม.พิจารณาต่อไปให้เร็วที่สุด ล่าสุด เปิดคุณสมบัติบุคคลที่จะได้รับเงินโครงการเที่ยวปันสุข 3,000 บาท เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งจากสถานการณ์โควิด ส่งผลให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศต้องชะงักไปอยู่หลายเดือน ล่าสุด กระทรวงการคลังและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เตรียมออกมาตรการฟื้นเศรษฐกิจ โดยได้ผุด 2 แพ็กเกจ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศได้แก่ แพ็กเกจเที่ยวฟรี เพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานด่านหน้าในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ของโควิด-19 เช่น อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล รวมถึงเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.จำนวน 1,200,000 คน สนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน 3 วัน 2 คืน ผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศ บัตรกำนัลดิจิตอลท่องเที่ยวภายในประเทศต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประชาชนทั่วไป คุณสมบัติโดยคนที่จะลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้จะต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 4 ล้านคน เปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลสำหรับเป็นค่าห้องพักแล้ว เมื่อประชาชนนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอินห้องพัก ทางรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้ประชาชน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้จ่ายในโรงแรมเช่นห้องพัก ห้องอาหารสปาและร้านขายสินค้าที่ระลึกที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งกระทรวงการคลังให้ททท.
กลับไปทำการบ้านเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมแจกเงินเที่ยว รวมถึงการใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าและมีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมาตรการดังกล่าวจะมีผล 4 เดือน ในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงตุลาคมปี 63 โดยภายในสัปดาห์หน้า จะมีการประชุมร่วมกับกระทรวงการคลังอีกครั้ง คาดว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ก่อนที่จะเร่งนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ และเสนอเข้าครม.พิจารณาต่อไปให้เร็วที่สุด ล่าสุด 3 กลุ่มเตรียมรับเงินโอนวันที่ 10 มิถุนายนนี้ใครได้กันบ้างเช็คกันเลย เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ที่ผ่านมาทางเพจ Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอระบุรายละเอียดว่า ตอนนี้ก็เตรียมที่จะกดเงินรับเงิน สำหรับเงินที่จะโอนเข้าในวันพุธที่ 4 มิถุนายนนี้ ให้กับท่านที่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือด้านต่างๆ ซึ่งหลักๆ ก็จะมีอยู่ 3 กลุ่มที่จะได้รับเงินชัวร์แล้วประกอบด้วย 1. เงินอุดหนุนบุตรแรกเกิด 600 บาท 2. เบี้ยผู้สูงอายุ 600-1,000 บาท 3. เบี้ยผู้พิการ 800 บาท โดยวันพุธที่ 10 มิถุนายนทั้ง 3 กลุ่ม รวมกันประมาณ 13 ล้านคนจะได้รับเบี้ยยังชีพ หรือว่าเงินอุดหนุนเด็กประจำเดือนอย่างแน่นอน ส่วนที่มีข่าวลือว่าเงินเยียวยา 3,000 บาท จะโอนให้รวมกับเบี้ยยังชีพประจำเดือนนั้นข่าวนี้ยังไม่มีการยืนยันกำหนด วันที่ชัดเจน ซึ่งขณะนี้ขั้นตอนสำหรับเงินเยียวยา 3,000 บาท ก็คือมีการสรุปว่าเงินเยียวยาจะให้เฉพาะผู้ที่ตกหล่นจากเงินเยียวยา 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกันและเงินเกษตรกรใครที่ได้เงิน 5,000 บาทไปแล้ว ท่านจะไม่ได้รับเงินอีก 3,000 บาท ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับผู้ที่จะได้เงิน 3,000 บาท ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางมีจำนวนประมาณ 6.9 ล้านคน แต่ก็ต้องเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการกลั่นกรองในเรื่องของการบริหารจัดการ การใช้งบประมาณและการตรวจสอบความซับซ้อนอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่ง ถึงจะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์ในส่วนนี้ ซึ่งวันโอนเงินยังไม่มีการประกาศอย่างชัดเจน ล่าสุดเตรียมเฮชงหนึ่งกลุ่มใหม่ล่าสุดจะได้รับเงินจากรัฐเดือนละ 1,800 บาท 3 เดือน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ 5 มิถุนายน ปี 63 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ว่าในช่วงเช้าวันเดียวกันนี้ตนจะได้หารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายก เกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาพระสงฆ์ในวัดทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ทั้งนี้ได้เสนอว่าจะเยียวยาให้พระสงฆ์รูปละ 60 บาท โดยจะจ่ายเงินให้ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน ถึงมิถุนายนเป็นระยะเวลา 3 เดือน โดยเงินดังกล่าวจะไม่ได้จ่ายให้กับพระสงฆ์โดยตรง แต่จะมอบให้กับวัดบริหารจัดการ เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับค่าสาธารณูปโภค อาหาร น้ำไฟ นอกจากนี้ในส่วนเงินจำนวน 50,000 บาท ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จ่ายให้แยกนั้นเป็นเงินที่จัดสรรเงินจากเงินงบประมาณพัฒนาบุคคลที่มีจำนวน 22 ล้านบาท เช่นงบอบรมดูงานต่างๆ ซึ่งไม่ได้ใช้แล้ว ดังนั้นจึงนำเงินส่วนนี้มาช่วยวัดทั่วประเทศ 9,000 วัด ซึ่งช่วยได้เพียงเดือนเดียว นอกจากนี้ยังมีเงินกองทุนวัดช่วยวัดที่พระสนับสนุนกันเองด้วย